มั่นใจ ให้เขาเป็นคนสำคัญ รู้จังรู้ว่าสู้ไม่ไหว ภายในใจก็ยังแอบฝัน วันที่ฟ้าไร้แสงแห่งดวงตะวัน เธออาจจะหันมามองฉันบ้างขอไปฮะ
พี่ก็ชมว่าพี่ก็ชมว่าท่านเป็นคนขยัน เป็นคนขยันเป็นคนจริงจัง <laughs> บอกพี่รู้ได้ไงอุ้ยก็ดูทรงคนก็รู้แล้วไม่รู้อะไรซะแล้ว <laughs> เออ <coughs> บอกพี่มองคนออกก็ว่า ใช้ได้เลยเดี๋ยวพี่เรามองคนออกด้วย คนขยันแหมไม่คนเราก็บอกคนเรามันต้องขยันอย่างนี้แหละ นะฮะแล้วก็มีเนี่ยต้นเนี่ยเห็นไหม ผักหวาน นี่เขานะฮะปรับปรุงพื้นที่เนาะปรับปรุง ที่ว่าสร้างเขื่อนนั่นแหละนะฮะ นี่ทำไมขยันก็ไม่ใช่ทำไมขยันก็ไม่ใช่เพื่อนผมแล้วครับนะฮะ
ทางเธอ จะเงางาม แต่บ่มีไผ ไป
นี่สมนะฮะสมกับเป็นคน เป็นคนที่อยู่บ้านบ่อทองอ่ะคนบ่อทองขยันทุกคนนะฮะไม่ต้องกลัว เพราะฉะนั้นนะฮะจะหาพุงหาแฟนไงหาคนหมู่บ้านบ่อทองนะฮะ นั่นแหละหาคนบ่อทองนะครับแค่ชื่อหมู่บ้านนี่เราก็แบบแหมก็ต้องอยากเห็นแล้วใช่ปะ นั่นแหละนะฮะเพราะฉะนั้นนี่เป็นไงคนบ้านบ่อทองดูไว้นะขยันนะฮะขยัน นะอุ้ยใครอ่ะ <laughs> อุ้ย <laughs> นะฮะเจ๊มาแล้วเจ๊ผมไม่ได้พูดอะไรนะเจ๊นะเจ๊ผมไม่ได้พูดอะไรนะ ผมไม่ได้พูดอะไรจ้ะผมแค่บอกว่า คนบ่อทองคนขยันเท่านั้นแหละ นั่นแหละ ผมไม่ได้ว่าอะไรผมไม่ได้ว่าอะไรนะฮะ <laughs> เนี่ยโอ้คนบ่อทองนี่เป็นไง สมชื่อนะสมชื่อนะสมชื่อนะนะฮะ นะครับ เป็นไงไอเราน่ะยืนถ่ายอย่างเดียวแหละ จะให้เราทำอย่างเขาเหรอบอกทำไมคนถ่ายไม่ทำเลยแหมก็ ถ้าลองเราทำแล้วใครเขาจะถ่ายอ่ะ นั่นแหละ เพราะงั้นเราคนถ่ายเขาคนทำไง นั่นแหละ <laughs> นะครับนะที่นะฮะลุงเขาสร้างเขื่อนไว้นะสร้างเขื่อนนั่นแหละนะเขาต้องเอาดินไปถมเนาะนะดินไปถมเพื่อว่าให้มัน balance กันนิดนึงนะเพราะว่าช่วงหน้าฝนยังไงยังไงดินก็ทะลักนะฮะยังไงก็ต้องเต็มนั่นแหละนะฮะเต็มพื้นที่เขากั้นไว้นั่นแหละ2แผ่นนั่นแหละนะครับ ทีนี้มันก็อยู่นะฮะ คราวนี้ก็อยู่ตึ๊บแล้วล่ะนะครับผมเนาะแต่มันต้องเป็นช่วงหน้าฝนนะเพราะช่วงหน้าฝนมันจะ ดินมันจะ หล่มลงไปเนาะช่วงน้ำไหลอะไรมันจะหล่มลงไปเนาะ มันก็ได้เข้าไปหาที่แผ่นนั่นแหละแผ่นที่เขากั้นไว้นั่นแหละนะครับบางทีมันก็จะอยู่งั้นแหละนะครับผมเนาะ นะครับ ส่วนบ่อนี้ก็ เขาบอกว่ารอให้ดินมัน แห้งกว่านี้นิดหนึ่งใช่ไหมท่าน เขาบอกรอให้ดินมันแห้งกว่านี้หน่อยนะ
รอแห้งกว่านี้หน่อย
อ๋อเขาบอกรอให้ดินแห้งกว่านี้นิดนึงนะเพราะว่าตอนนี้มันลงไปแล้วมันยุบนะครับแล้วมันเป็นดินเลนเนาะเป็น คือข้างบนเหมือนแตกระแหงแต่ว่าข้างล่างเขามันเป็นแบบ เป็นแบบดินเลนอะนะฮะดินเลนเนาะนะฮะคนเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาก็จะรู้เนาะนะครับผมเนาะ นั่นแหละแล้วเพิ่งจะมาโดนฝนไม่กี่วันเนี่ย2-3วันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมเนาะก็เลยแฉะเหมือนเดิมเลยนะครับ นะฮะ แต่ว่าผักบุ้งนะผักบุ้งเขาก็เนี่ยเห็นไหม นะผักบุ้งเขาก็ขึ้นเลยนะขึ้นตามขอบบ่อเนี่ย นะฮะกำลังสวยงามเลยกำลังงามเลยแหละนะฮะนั่นแหละนะครับกำลังงามเลย นะ ผักบุ้งก้านแดงด้วยนะไม่ใช่ก้านขาวนะก้านแดงนะก้านแดงนะครับ เนี่ยก้านแดงอ่ะ ตะลองก้านใหญ่กว่านี้น่าจะดีเนาะ เนี่ย นะครับการจะลองเป็นก้านใหญ่เนาะแต่บ่อนู้นน่ะก้านเขาใหญ่นะผักบุ้ง ก้านแดงบ่อนู้นน่ะบ่อนู้นน่ะนะครับ บ่อเขาน่ะนะฮะบ่อนู้นน่ะนะครับผมเนาะอันนั้นน่ะก้านใหญ่เพราะว่าอยู่ในน้ำเนาะอันนี้เพิ่งจะนะฮะเขาขึ้นโดยแบบ น้ำลดแล้วอะไรแล้วมันเรื่องปกติอยู่แล้วล่ะตรงนี้ ผมถึงบอกไงพอโดนฝนมาปั๊บเขาจะทะลึ่งเลยล่ะยอดอ่ะนะฮะนี่เห็นไหม โดนฝนนิดนึงโดนน้ำค้างนิดนึงอ่ะผักบุ้งเขาเกิดง่ายเขาก็ทะลึ่ง แทงยอดอ่ะนะครับผมที่เขาเรียกกันอ่ะ นะทะลึ่งแทงยอดอ่ะนะครับ นะฮะ น่าเขียวดีมากเลย บำรุงสายตานะบำรุงสายตาแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับผมแล้วก็เมล็ด ผมเห็นอยู่ในผมเห็นอยู่ในเพจฟ้ามั้งเพจฟ้านั่นแหละ ไอเมล็ด ไอที่ว่ามันเป็นดอกตุ่มๆที่เป็นเมล็ดของผักบุ้งอ่ะผักบุ้งอ่ะที่ผมเห็นเนาะ นั่นแหละนั่นนะมีประโยชน์มากเลยนะ แต่ว่าคนเขาไม่ค่อยกินกันอ่ะนั่นแหละแต่ว่ามีประโยชน์มากเลยนะมีประโยชน์มากเลยที่ผมเห็นนะที่ผมอ่านดูเนาะ นะครับมันก็มีประโยชน์ทุกชิ้นส่วนนั่นแหละนะครับผมเนาะ แต่เราก็ ไม่เคยคนไม่เคยก็คือไม่เคยนั่นแหละนะครับ แต่ นะฮะนี่นะฮะ เขาเรียก ไอผักหวานบ้านนะครับผักหวานบ้านนะครับส่วนผักหวานป่าเนี่ยเขาจะเป็นต้นใหญ่เนาะแต่นี่เป็นผักหวานบ้านนะครับผมเนาะ ดูเลยก็ทำไปแล้วก็ฟังเพลงไปโอ้แล้วก็อยู่สองคนกับ ภรรยาโอ้บรรยากาศดีเราเหมือนเรามาขัดไอ้เนี่ยขัดอารมณ์เขาอะผิวๆอะไรประมาณนั้นแหละเหมือนเราขัดไงไม่รู้อะ เหมือนเราขัดเขาก็เขาแหมเขาจะแหมจะบีบจะนวดอะไรก็เกรงใจอะไรอย่างเงี้ยพอเราเห็นเราอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็แหมเนาะ จ <laughs> ริงๆเลยเชียวนะ <laughs> นะแซวเจ๊เขาแซวเจ๊เขานะครับ แต่ยอมรับว่านะฮะดินอย่างเงี้ยนะครับเขามีปุ๋ยนะ เนี่ยเขามีปุ๋ยคือมันเป็นปุ๋ยแบบธรรมชาตินั่นแหละนะครับผมมันเป็นปุ๋ยแบบ ขี้กุ้งนะขี้ปลานะครับผมเวลาเนี่ยเวลาเขาขุดออกมาใช่ปะแต่เกิดว่าแต่กุยขึ้นมาเนี่ยวางบนนี้นะเนี่ยวางบนนี้เสร็จปั๊บใช่ปะแล้วเวลาเราปลูกผักปลูกหญ้านะ งามมากเลยนะงามนะยอมรับว่างาม นะครับงามมากเลยเพียงแต่ นะฮะปลูก ผมเห็นก็หลายบ้านอ่ะที่เขาทำกันก็ทำกันอย่างนี้แหละนะฮะเวลาขุดนะเวลาเขาลอกนะฮะลอกบ่อนะเนี่ยลอกบ่ออย่างเงี้ย นะลอกขึ้นมาแล้วเขาก็จะปลูกผักปลูกหญ้าเนี่ยนะครับปลูกมะเขือ ปลูกมะเขือปลูกมะเขือปลูกผักปลูกพริกปลูกอะไรเนี่ยนะครับผมเนาะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย งามมากเลยเพราะมันเป็นปุ๋ยนะครับเป็นปุ๋ยแบบธรรมชาติเนาะ นะครับ ดูโอ้โห อ๋ออันนี้ลุง อันนี้เขาดึงขึ้นมาเนาะเขาว่าเขาไม่ได้ใช้แล้วล่ะเพราะว่าเขาไม่ได้เลี้ยงกุ้งเนาะเขาไม่ได้เลี้ยงปลา เขาไม่ได้เลี้ยงปลากระพงโดยตรง เขาเลี้ยงปลารวมคือปลารวมเราไม่ต้องไปใช้ใบนะคือไอ้เรื่องตีน้ำนี่คือตัดไปเลยเนาะคือไม่ได้ใช้นะครับผมเนาะ นะครับ ดูดิแล้วมะละกอพันธุ์นี้นะ ฮะมะละกอพันธุ์เนี้ย ไปซื้อในตลาดนะฮะไปซื้อในตลาดนะ โอ้โหแพงมากเลย นะครับเนี่ยพันนี้แหละนะครับพันนี้แหละ ลูกหนึ่งก็40-50 บาทเลยนะขายในตลาดนะครับ เนี่ยพันนี้เลยเนี่ยพันนี้เลยที่ไปซื้อนะฮะเนี่ยพันนี้แหละ นะฮะราคาโอ้โหดูคิดดูราคาไม่ใช่ถูกนะ แพงนะจะซื้อตลาดนัดอะลูกกำลังหำหามนะแพงนะ นะครับแพงแพงยอมรับนะฮะ เนี่ยลูกนี้แหละนะครับเนี่ยพันนี้เลยนะพันนี้ที่ว่าผมไปซื้อมานะซื้อให้เท่าแก่เนาะซื้อให้เท่าแก่ เท่าแก่ก็สั่งนะฮะแล้วก็ซื้อมาทีละสองลูกสองลูกนะสองลูกก็โอ้เหยียบ200อะคิดดูดิ นะฮะ ลูกสุกอะเหยียบ200อะคิดดูดิ ถ้าไม่เชื่อไปซื้อได้เลยตลาดนัดอะนะฮะ แล้วแถวบ้านนอกก็คงไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าแถวนี้ราคานี้จริงๆนะราคานี้จริงๆนะครับผมเนาะ นะฮะราคานี้จริงๆแถวนี้นะครับ แต่แถวบ้าน นอกบ้านนาก็คงไม่เท่าไหร่หรอกแต่ที่นี่มันราคานี้จริงๆนะครับ ก็ผมซื้อให้ประจำนะซื้อให้อาทิตย์หนึ่งก็ซื้อ2 ครั้งบ้าง3 ครั้งบ้างเนาะแล้วแต่ ราคานี้จริงๆนะครับผมเนาะ ผมจึงบอกให้เจ้าลุงนะฮะบอกให้เขาว่า นะฮะแล้วก็พันนี้เจ็บไว้เนี่ยเจ็บไว้ลูกใหญ่เจ็บคั้นลูกสวยๆไว้นะ ให้หำๆหน่อยแล้วก็สุกๆหน่อยเนาะเดี๋ยวก็จะ ดีกว่าไปซื้อตลาดนัดอย่างน้อยกันเองก็คงไม่เท่าไหร่หรอกนะฮะ สายพันธุ์เดียวกันเลยนะฮะ สายพันธุ์เดียวกัน นะฮะ สายพันธุ์เดียวกันนะครับ ดูดิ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  อันนี้เหมือนฟ้าลั่นฮะ นะฮะเหมือนฟ้าลั่นปะ เหมือนฟ้าลั่นอะ แต่ฟ้าลั่นมีอย่างนี้ปะ นี่เห็นไหม ลูกโอ้โหกำลังน่ากินเลย เห็นไหมผิวเนียนเชียว นะครับ นี่ก็บอกว่าคนเราอ่ะนะปลูก คนเราปลูกอะไรก็ได้อย่างนั้นแหละนะครับปลูกอะไรก็เราก็ได้กินอย่างนั้นแหละนะฮะปลูกมะม่วงแล้วก็ได้กินมะม่วงนะฮะปลูกแฟงแล้วก็ได้กินแฟงปลูกพริกแล้วก็ได้กินพริกนะครับเนี่ยเห็นไหม โอ้โหพวกนี้สามลูกเลยเห็นไหม โอ้ยสวยมากเลย นะฮะ เอาโอเคนะสำหรับคลิปนี้นะฮะ EP นี้ก็ แค่นี้เนาะนะฮะขอบคุณมากครับ